ทุกคนเอ้ยผักอีตูเฮาก็มีเด้อจ้ะ เบิ่งเนี่ย บ่ต้องซื้ออยู่บ้านเฮาน่ะบ่ต้องซื้อ เก็บเลย นั่นน่ะ ผู้ใดได้ยินเสียงเขียดอีแอเนี่ยมันแรงสิได้เขียดอีแอมาหมกเด้อพี่น้อง นะ ผักสวนครัวอันนี้ดอกผักซี่ ก็เด็ดเด็ดเด็ดเลยจ้ะเอาไปใส่หมกน้ำใหม่เขาเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นเพิ่นก็เอามาฝากไว้ อันนี้ ดอก ดอกผักนะจ๊ะดอกผัก ดอกผักกาดจิจ๊ะ
ดอกผักกาดผักกาดดอก
โอ้ผักกาดดอกปลูกเด้อ คนปลูกก็จะรักชาติหน่อยนึง สมมุติเจ้าว่าเราเฮ็ดหยังพุ่นน่ะแล้วเขาลบธงชาติทุกมือเด้อเราอยู่นะพ่อข่อยกว้างหน่อยอะยิ้ม
ยังเป็นคนขับรถจกละ
เป็นนะคะ เบิ่งด้วยนะ พุ่นนะ เพิ่นเอารถจกมาฝากไว้เนาะพี่น้องว่าแม่นคนเจ้าของดอก <laughs> พุ่นพวกแกเบิ่งดูพ่อข่อยรักชาติบ่แล้วเขาลบธงชาติทุกมือพุ่นน่ะพ่อข่อยอะ ธงขาดเนี่ยบ่ได้โทรบอกให้ลูกซื้อมาให้โลด พุ่นน่ะ พี่เราก็จะทำรถนะคะ <laughs> อีกไม่นานเราก็ได้กินแล้วค่ะข้าวโพดค่ะ
โอ้ยปากเฮียเบิด
โอ้ยพ่อเฒ่าเอาปลาไว้ให้กินลูกเคยเทถิ่มเนาะ บึง ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว อันนี้คือในสวนของท้ายสวนแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ มีป่าคุณยายค่ะ คุณยายบอกว่า ใบตองหน่อยโพด บ่ถือใจกูซะเลยเลยเลยแม่ตัดไม่เนาะ
อันเก่า เอาไว้
ผักอีตูจ้าผักอีตู ผักอีตู มื้อแลงที่หมกหน่อไม้กินกันจ้า